ค่ายอาสาวิชาการ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏ นครราชสีมา จัดกิจกรรมโครงการค่ายอาสาวิชาการเสริมสร้างทักษะชีวิต และคุณธรรมจริยธรรม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี โดยฝ่ายพัฒนานักศึกษาและบริการชุมชน คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ได้จัดโครงการค่ายอาสาวิชาการเสริมสร้างทักษะชีวิต และคุณธรรมจริยธรรม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 เมษายน 2568 ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 หน่วยบริการ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อสร้างจิตสาธารณะให้แก่นักศึกษา และให้ประชาชนทั่วไปได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาด้วยกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ เป็นการร่วมมือกันระหว่างนักศึกษากับชุมชน ส่งเสริมให้นักศึกษา เป็นผู้มีความรับผิดชอบเสริมสร้างความรักสามัคคีเป็นที่พึ่งของท้องถิ่น นอกจากนี้โครงการยังมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศทางด้านทักษะเทคโนโลยีนวัตกรรม และการสร้างสรรค์บริการเพื่อท้องถิ่น ดังวิสัยทัศน์ของคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ด้วยกิจกรรมจะช่วยให้นักศึกษาได้พัฒนาทักษะชีวิต และคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาในการเป็นผู้นำที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมในอนาคต